สวัสดีครับ ขวัญฟ้าพาโชคเด้อครับ สิพาไปตามสาวลาวนะครับ ประจำวันที่ 23 พฤษภาคม ตรงกับวันจันทร์เนาะครับ พาไปตามแนวทางของพหัสครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาครับ แต่ว่าบ่ได้ลง เพิ่นบอกให้รูด 2 เนาะ งวดประจำวันศุกร์นะครับ งวดนี้มาลองเบิ่งว่า มันสิเข้าบ่ เพิ่นให้มาแล้วครับ บ่หลายโตครับ เพิ่นบอกว่าเล่นง่ายเนาะครับเนาะ ก็เลยอยากให้พี่น้องได้ลองซิมเบิ่ง ตามเบิ่ง ถ้าชอบ บ่ชอบ ก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ เสนอเป็นเพียงแนวทางครับ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ถ้ามักก็กดไลค์ ถ้าชอบก็กดติดตามให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยครับ ไปครับ
ฟัน 11 เลย เบิ้ล แม่น
มื้อวันศุกร์นั่น แม่ซื้อ
ผมรูด แม่นบ่
22 กับ 24
ผมรูด 2 บอกทุกคนในกลุ่มเนี่ย รูด 2 เลย คนทุนหลายนี่แหละของผมเนี่ย
แม่นอยู่
มันพุธกับเขา มันพุธ
เขาเจ้ารูดเอา เขาเจ้าจักแล้วว่า
แม่น รูดหลักเลย รูดหลักจะง่ายกว่าครับผมเนาะ นี่ครับ
แม่ก็เอาไปลงทางเพจแม่
รูด
เยอะ
รูด 1 ครับผมเนาะ รอง 2 ครับผม เด่น 1 รอง 2 ครับ ครับ 11 14 18 22 24 28 ครับผม
สี่ดูสิออกตัวใด
กำแพง ยังกำแพง
ออกตัวใด
คุณเพิ่น เอา มัก เอาบ่นี่ มักหลายตัวเลขกันนะ
ออกตัวใดลูก ออกตัวใด สี่ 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 สี่
โอ้
สี่แล้ว ออกตัวใด ใส่ ใส่ ใส่
<laughs>
เอาคือเสย มันสิบ่ออกบ่ ฮะ
รูด 1 เลย
ออก
รูด 1 พหัสบอกรูด 1 นะครับ
มันมีรูด 2 นำ
สองตัว เด่น 1 แต่ว่าลงในกลุ่มเล่นลง 1 นี่แหละ
วันศุกร์บอกรูด 2 มันบ่ครับ
มันศุกร์ละ 2
รูด 2
แม่น
บอกอยู่บ่ได้ลง
มันพุธกับรูด 1 ก็เข้าดิ
นั่นเหรอ
เข้าพุธศุกร์รูด แต่ว่าวันจันทร์บ่เข้าครับผม
เอาเขาลงในกลุ่มนำบ่ รอง 2 นี่
หึ
รอง 2 ลงในกลุ่ม
รอง 2 จะลงในกลุ่มแล้ว แต่ว่าบอกเขาเจ้าเน้น 1 เน้นตัวเดียว เขาเจ้าเน้น แต่ว่าจะบอกเขาเจ้าอยู่
ถูกคุ้มอ่ะ
เล่นง่ายครับผมเนาะ
เล่น 2 แม่เล่น 2 2
บ่แม่น
2 4
เล่นง่ายก็เลขไทยหลาย
ออก 21
เลขลาวนะครับผม เล่นง่ายครับผม
แต่ไทยรูดตาม
ถืกง่ายครับผมเนาะ ผมว่าถืกง่ายครับผม อยู่ที่เลขไทยครับผมเนาะ อดีตอาทิตย์หนึ่งสามมื้อครับผมเนาะ อาทิตย์หนึ่งสามมื้อ แต่ว่าของไทยครับผม เดือนหนึ่งสองเทื่อ เดือนหนึ่งน่ะ ตัวละ 5 บาท 10 บาทครับผมเนาะ พอได้ค่าปลาทูครับผมนี่ครับ พอได้ค่าปลาทู
โอ้ย ค่าปลาทูยังใส่ตัวละ
5 บาท 10 บาท
100 200 คูณ 200
เอา เนาะ บอกเขาเจ้าแหม
22 24 มื้อนั้น
บอกเขาเจ้าแหม จะไปซื้อ บอกเขาซื้อหลายว่าเป็นหยัง บอกเขาเจ้าเขาบ่ต้องซื้อหลาย ซื้อแค่ได้ฟังซื่อ ซื้อเล่นม่วนๆ ซื่อ 5 บาท 10 บาทครับผมเนาะ อย่าซื้อหลายครับผมเนาะ ซื้อตามกำลังทรัพย์ตัวเอง ซื้อแล้วอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนครับผม นี่ครับ ตามนี้นะครับผมเด้อ
ตามนี้นะครับ
อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน
พหัส
ครับผม ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุด แต่งวดนี้มั่นใจฟันหนึ่งเม็ดเดียว
หนึ่งหยัง
11 เลยแม่ แม่น 11 เลย
จับคู่ให้ว่าถืกจักเทื่อ
ร่องตัวร่องนั่น มีอยู่เด้ งวดก่อนน่ะ เข้าอยู่เด้ เข้าอยู่
ยังมีงวดเดียวนอกนั้นมีแต่หลุด
มี 58 กับ 50 เข้าอยู่ ครับผม ส่วนมากจะ นี่ครับผม
หาวดึงๆ
1 กับ 2 งวดนี้ไม่พลาดแน่นอนครับผม นี่ครับ
มันอยากไป
ไม่พลาดแน่นอน 1 กับ 2
ทกขา ทกขา
เด่น 1 ผมเด้อ เด่น 1 รอง 2 ผมเนาะ สาวลาวคักๆ ครับผม ตามนี้ครับผม แคปหน้าจอครับผม
นี่สาวเครื่อง
นั่นแหละครับ แนวทางสาวลาวนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
ลาวครึ่ง
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ผู้ใดมักกดไลค์ ผู้ใดชอบกดติดตาม
แห้ง สวัสดีก่อนเร็ว
สุขๆ มันๆ
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็ว
ทุกคนนะครับ